ดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะมาสอนเทคนิคการดูซูโดกุนะคะ อันนี้จะเป็นซูโดกุหกคูณหกนะคะหกคูณหกก็คือแนวนอนมีหกช่อง แนวตั้งมีหกช่องนะคะ ซึ่งแนวนอน นะคะ แนวนอนก็คือแนวนี้นะ จะต้องมีตัวเลขหนึ่งถึงตัวเลขหกไม่ซ้ำกันนะคะ ในแต่ละช่องต้องมีตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่จำเป็นต้องเรียงกันนะคะ ในแนวตั้งก็เช่นเดียวกันค่ะ แนวตั้งคือแนวนี้นี่แนวนี้นะคะ ก็ต้องมีตัวเลขหนึ่งถึงหกที่ไม่ซ้ำกันนะคะ แนวตั้ง แนวนอนต้องมีตัวเลขหนึ่งถึงหกไม่ซ้ำกันนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เงื่อนไขอีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือ ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ ที่มีหกช่องแบบนี้ค่ะ ก็จะต้องมีตัวเลขหนึ่งถึงหกที่ไม่ซ้ำกันเหมือนกันนะคะต้องมีตัวเลขหนึ่งถึงหกที่ไม่ซ้ำกันนะคะ เด็กๆมาดูนะ เรามาลองดูค่ะ เอ๊ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเลขสามเยอะจังเลย นี่ เห็นไหมคะ ถ้าในกรอบนี้นะคะ ก็ต้องมีหนึ่งถึงสาม แสดงว่ากรอบนี้มีสามแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่สามอีก ในกรอบด้านล่างค่ะ ก็มีสามแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่สามอีก ล่างต่อไป เอ๊ะ ยังไม่มีสามเลยนี่นาในกรอบนี้ เพราะในกรอบที่หนึ่งสองแล้วก็สามเนี่ย ต้องมีตัวเลข หนึ่งถึงหกนะคะ ต้องมีตัวเลขหนึ่งถึงหกที่ไม่ซ้ำกันนะคะ ทีเนี้ย เอ๊ะ ช่องหนึ่งมีสามแล้ว ช่องที่สองมีสามแล้ว แล้ว ช่องที่สามล่ะ เราจะใส่สามที่ตรงไหน นักเรียนก็ดูแนวตั้งได้เลยค่ะ เห็นไหม แนวตั้งช่องเนี้ยมันจะมีสามแล้ว แนวตั้งช่องนี้ก็มีสามแล้วทีเนี้ยสามเราจะใส่ได้สองช่องก็คือช่องนี้กับช่องนี้นะคะ อ้าวแล้วเราจะใส่ช่องไหนล่ะ ใส่ช่องนี้ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะถ้าเราหันเหลือบไปดู แนวนอนมีสามอยู่ตรงนี้อีก อ๋อ เราใส่สามไม่ได้ ฉะนั้นเราจึงใส่สามได้ช่องเดียวค่ะ นั่นก็คือช่องนี้ ถ้าเรารู้เทคนิคนะคะ ลองฝึกทำบ่อยๆเนี่ย นักเรียนจะมองไม่ยากเลยค่ะ นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใส่สามที่ช่องนี้ได้ ช่องเดียวเท่านั้นนะคะ เราไม่สามารถใส่ช่องอื่นได้ เพราะว่าถ้าเราใส่ช่องนี้มันก็ไปชนกับสามข้างบน ถ้าเราใส่สามช่องนี้มันก็ไปชนกับสามข้างบน ถ้าเราใส่สามช่องนี้มันก็ไปชนกับสามข้างๆ เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าแนวตั้งห้ามมีตัวเลขที่ซ้ำกันนะคะ ฉะนั้นเราเลยใส่สามได้ที่ช่องนี้ค่ะ ต่อไป อุ๊ย สองเยอะจังเลย สองนี้ก็มี สองนี้ก็มี อ๋อ แต่สองตรงนี้ยังไม่มีเลยนะคะ ใส่ตรงไหนดีล่ะ แนว นี้มีสองแล้ว แนวนี้มีสองแล้ว อ้าว มันก็เหลืออยู่ตัวเดียวนี่โผล่อยู่ตรงนี้เลย เห็นไหมคะ เราก็เลยมาใส่สองที่ตรงนี้ค่ะ นะคะ มันใส่ได้ที่เดียวแน่นอน นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราแอดอืมมันก็ซ้ำกันนี่เลขห้าค่ะ เลขห้าอยู่ตรงนี้ เลขห้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ กรอบนี้มีสองกรอบนี้มีเลขห้าอยู่แล้ว แสดงว่ากรอบบนค่ะ กรอบบนยังไม่มีเลขห้าเลย ใส่ตรงไหนได้ล่ะ ดูแนวนี้ค่ะ แนวตั้งนี้มีห้า แนวตั้งนี้มีห้า อ๋อ มันยังไม่มีห้าอยู่ตรงนี้ไงนะคะ เราก็เลยจะไปใส่ห้าให้กับ ตรงช่องนั้นนะคะ นี่เราก็จะใส่ห้าตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราใส่ห้าตรงนี้ไม่ได้ ใส่ห้าตรงนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะมันจะไปชนกับตัวที่เขากำหนดไว้ให้แล้ว ตัวสีดำนี่คือตัวที่เขากำหนดให้แล้วนะคะ เราจะใส่ซ้ำกับเขาไม่ได้ ใส่ตัวเลขที่ซ้ำกับเขาไม่ได้ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาลองดู เอ๊ะ ใส่ตัวเลขไหนได้อีก เราลองดูช่องนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เราจะใส่ยังไงดีนะ มันมีสอง ห้า สาม แต่ในกรอบเนี้ยต้องใส่หนึ่งถึงหกใช่ไหมคะ แสดงว่ามันขาดเลขหนึ่ง เลขสี่ แล้วก็เลขหก เอ๊ะ เราจะใส่ยังไงดีล่ะ หนึ่งเนี่ยใส่ตรงเนี้ยไม่ได้แน่นอน เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันมีหนึ่งอยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ ในแนวนอน ฉะนั้นเราใส่หนึ่งไม่ได้ เราก็จะใส่หนึ่งได้ที่เดียวค่ะ เราก็เลยใส่เป็น ตรงนี้ค่ะ นะคะ ต่อไปเหลือสี่กับหก สี่ใส่ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะไปชนกับข้างบนค่ะ แนวตั้งมีสี่อยู่แล้วเราไม่สามารถใส่ได้นะคะ เราเลยจะใส่สี่ที่ช่องถัดไปนะคะ นั่นก็คือใส่สี่ที่ช่องนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเลือกใส่หกที่ช่องนี้ นั่นแสดงว่ากรอบนี้ก็จะครบแล้วค่ะ เลขหนึ่งถึงหกไม่ซ้ำกันนะคะ เลขหนึ่งถึงหกไม่ซ้ำกัน เสร็จแล้วเราจะไปใส่ช่องต่อไปค่ะ ช่องเราพยายามเลือกช่องที่มันมีตัวเลขเยอะๆนะคะ มันจะได้ เราจะได้หาตัวเลขน้อยๆไปใส่มัน ตรงนี้ช่องที่อาจารย์ทำสี่เหลี่ยมนี้นะคะ มันก็จะเหลือตัวเลขอะไรบ้างคะที่เราสามารถใส่ได้ มันก็จะเหลือตัวเลขหนึ่งกับหกใช่ไหมคะ เราใส่หกตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีหกอยู่ตรงนี้ เนาะ เราก็เลยต้องไปใส่หกข้างบน แล้วก็เหลือหนึ่งเราก็ใส่หนึ่งอ่า เราก็จะได้ครบแล้วค่ะ ในช่องต่อไป ช่องด้านบนค่ะ ด้านบนสุดตรงนี้เนาะ เราใส่อะไรได้บ้างคะ มันก็เหลือเลขหนึ่งกับเลขหก หกเราใส่ตรงนี้ไม่ได้แน่นอน เพราะอะไรคะ มันมีตัวข้างๆอยู่เป็นเลขหก เราก็เลยใส่หนึ่งตรงนี้ใส่หกข้างๆค่ะ นักเรียนสังเกตว่าเห็นไหมคะ แนวตั้ง แนวตั้งตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีตัวเลขไม่ซ้ำกันเลยค่ะ อันนี้ก็หนึ่ สอง สาม สี่ เออ สี่ ห้า แล้วก็หก ไม่ซ้ำกันเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ ก็มีตัวเลขที่ไม่ซ้ำกันเหมือนกัน ทีนี้เราเราลองมาดูในกรอบค่ะ เราลองมาดูในกรอบเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่ซ้ำเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่ซ้ำเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่ซ้ำเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้ว แล้วอีกฝั่งนึงล่ะ ทำไง ก็เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆลองดูกรอบนี้ค่ะ มีหกอยู่เนาะ กรอบนี้ก็มีหกอยู่เนาะ ส่วนอีกกรอบนึงค่ะ มีหกอยู่ไหม ไม่มี แสดงว่ามันต้องการหกแน่นอนเลย แต่เราจะใส่หกกับหกตรงนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะมันมีหกตัวนี้อยู่ ในแนวนอน มันจะซ้ำกันไม่ได้ ถูกไหมคะ ฉะนั้นเราเลยใส่หกไม่ได้ เราก็เลยใส่ได้ช่องเดียวก็คือช่องนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ช่องนี้มันก็จะไปชนกับข้างบนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลองมาดูตัวต่อไป เราจะใส่อะไรอีกได้นะคะ ตัวนี้มีตัวเลขเยอะดีเนาะ อาจารย์จะมาเลือกดูตรงนี้ มันก็จะเหลืออะไรบ้างคะ ช่องนี้ ช่องข้างล่างสุดเนี่ยค่ะ มันก็จะเหลือเป็นตัวเลขที่ยังไม่เติมก็จะมีสอง สี่ แล้วก็ห้า เติมยังไงดีล่ะ เราจะเติมห้าได้ตรงไหนคะ เราก็ต้องเติมห้าได้ข้างล่าง เพราะห้าข้างบนใส่ไม่ได้ ห้าตรงนี้ใส่ไม่ได้แน่นอน เพราะมันมีห้าอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ แล้วใส่อะไรได้อีก เราใส่สองได้ไหม สองก็ไม่ได้ สองมันก็มีแนวนอนอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นมันใส่ได้ตัวเลขเดียวเลยค่ะ ในช่องนั้นก็คือเลขสี่นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วมันก็เหลือสองกับสี่ ใส่ยังไง ใส่สองตัวนี้ได้ไหม เอาไม่ได้ เพราะเรามองขึ้นไปข้างบน อ้าว ดันมีสองอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ค่ะ เราก็เลยต้องใส่ห้าแทน เอาสองมาไว้ตรงนี้ ช่องนี้ก็จะครบแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลองไปดูช่องตรงกลางก็ได้ค่ะ ช่องตรงกลางเนาะ ดูในแถวแนวนอนตรงนี้ค่ะ นักเรียนดูนะ มันมีหนึ่ง สอง มันขาดสามกับสี่ ใส่ยังไงดี เราก็ต้องใส่สี่ตรงนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะดูสี่ข้างล่างมีอยู่แล้ว เราก็เลยใส่ได้แค่สาม เอาสี่มาไว้นี่แทน นะคะ แล้วเราข้างบนนี้ค่ะ เหลืออะไรบ้าง เหลือหนึ่งกับห้า หนึ่งเราใส่ตรงนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่ามีหนึ่งตัวนี้อยู่นะคะ เราก็เลยจะไม่ใส่หนึ่ง ใส่หนึ่งตรงนี้แทนนะคะ แล้วก็ใส่ห้าตรงนี้ค่ะ เราพยายามมองด้านบนด้านข้างนะคะ แล้วก็ในกรอบสี่เหลี่ยม ว่ามันขาดตัวเลขไหนไปบ้างนะคะ แล้วเหลือช่องสุดท้ายค่ะ ใส่ยังไงดีนะ มันก็โหขาดเยอะเลยห้าตัวใช่ไหมคะ เราก็จะใส่อะไรดี เรามองในแนวตั้งนี้ค่ะ นี่เนาะ แนวตั้งนี้นักเรียนมองดูมา มองลงมาค่ะ ขาดเลขอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ขาดเลขหนึ่ง เราก็จะใส่หนึ่งเนาะ ในช่องนี้ขาดเลขอะไรบ้าง ตรงนี้มีหนึ่ง สอง สาม ขาดสี่กับห้า เราก็เห็นสังเกตตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มีสี่กับห้า เราใส่ให้มันสลับกันเลย เพื่อไม่ให้มันซ้ำ นี่นะคะ ตรงช่องนี้ขาดอะไรคะ ขาดสองกับสาม เราก็ใส่สลับกันเช่นเดียวกัน กับตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็ครบแล้วเรียบร้อย เราก็จะได้ตารางซูโดกุที่ไม่มีตัวเลขในแนวนอนแนวตั้ง แล้วก็ในกรอบสี่เหลี่ยมที่ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆลองทำนะคะ การบ้านของเราวันนี้เป็นชุดที่หนึ่งกับชุดที่สิบสองนะคะ ฝึกทำบ่อยๆ เดี๋ยวจะเก่งนะคะ สู้ๆค่ะ